Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
เฮ้ยทุกคนครับ ทุกคนเห็นทางขวามือที่เป็นรายชื่อไหมครับ ที่มีคุกกี้แล้วก็เพชรเต็มไปหมดเลยครับ ทุกคนครับ คืออะไรกันครับเนี่ย ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีชาว Hotel Hideaway น้องๆ หนูๆที่น่ารักทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนนะครับ ก็วันนี้เนี่ยอยู่กับผมนะฮะกับเกม Hotel Hideaway นะฮะคือเกมเนี่ยมีอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับทุกคนครับก็คือระบบอะไรวะ เอ้ยไม่ใช่ระบบเข็มกลัดครับทุกคนครับการใช้งานอ่ะจะเหมือนสติกเกอร์เลยครับทุกคนครับก่อนที่เราจะได้เข็มกลัดนั้นมา เราก็ต้องทำ quest ครับทุกคนครับเหมือนสติกเกอร์นะฮะวิธีการใช้ก็เหมือนสติกเกอร์เลยครับเอาไว้แปะหน้าโปรไฟล์นะครับทุกคนครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนนะครับว่าเราจะได้เข็มกลัดนั้นยังไงนะครับทุกคนครับเดี๋ยววิธีการทำเข็มกลัดนะฮะเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกแต่ละเข็มกลัดออกมาเลยว่าทำยังไงนะครับเป็นคลิปนี้เอาเป็นว่าเรามาอธิบายเข็มกลัดกันเฉยๆนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยคือได้มายังไงนะครับทุกคนครับกดเข้ามาตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็เข้าไปที่สมุดของเรานะฮะนี่ครับเราจะมีไอคอนใหม่ขึ้นมานะครับเป็นรูปเข็มกลัดนะอ่าตอนนี้ผมมีอยู่สองเข็มกลัดนะฮะหน้าตาก็จะมีประมาณนี้เลยนะฮะทุกคนครับผมมีเข็มกลัดอยู่สองเข็มกลัดนะครับเนี่ยฮะเข็มกลัดเนี่ยจะมีเลเวลถึงเลเวลห้านะครับจะมีเลเวลหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับทุกคนครับสมมติว่าเราได้เข็มกลัดมาเนี่ยเราก็ต้องอัพเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆอีกนะครับทุกคนครับย้ำว่าหนึ่งเข็มกลัดมีห้าเลเวลนะครับทุกคนครับเรามาดูเข็มกลัดแรกเลยนะครับปลดล็อกด้วยการติดอันดับซีซั่นห้องฉันระดับ global นะครับ quest นี้เนี่ยก็คือเราต้องสร้างห้องนะครับทุกคนครับแล้วก็เราต้องทำให้ติดถึงระดับ global นะครับเราถึงจะผ่าน quest นี้นะทุกคนนะก็คือผมว่าค่อนข้างยากอยู่นะ quest นี้เนี่ยต่อไปนะครับปลดล็อกด้วยการได้ไอเทม luck นะครับทุกคนครับทุกคนงงไหมครับว่าไอเทม luck นี่มันคืออะไรนะครับทุกคนโอเคไอเทม luck วิธีการได้มานะครับไม่ว่าจะเป็นก็คือได้จากทุกอย่างครับที่มีที่มีไอเทมที่ขึ้นว่า luck นี่ครับอย่างเช่นไอเทมตัวเนี้ยมันจะมีคำว่า luck นะครับมานั่งแกะสลักจะมีคำว่า luck ลงท้ายนะครับนี่ก็คือ quest ที่มันต้องการก็คือมีคำว่า luck นั่นเองนะครับทุกคนครับโอเคเข็มกลัดต่อไปเนี่ยปลดล็อกด้วยการได้ห้าหัวใจจากการถ่ายแบบในหนทางแห่งสไตล์นะครับทุกคนครับอันนี้เนี่ยก็คือการที่เรามาถ่ายแบบนะครับแล้วเราได้ห้าดาวนะครับทุกคนครับ quest ที่มันต้องการก็คือได้ห้าดาวนั่นเองนะครับอันนี้ผมว่าไม่น่ายากนะเพราะว่าเราน่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะน้องๆน่าจะรู้อยู่แล้วนะพูดง่ายๆเลยก็คือแต่งตัวให้ได้ห้าหัวใจต่อไปนะครับเออปลดล็อกด้วยการส่งชุดในหนทางแห่งสไตล์นะครับก็คือเหมือนอันเมื่อกี้เปียบเลยนะครับอันเมื่อกี้เนี่ยคือแต่งตัวให้ได้ห้าหัวใจใช่ไหมอันนี้เนี่ยแค่เรามากดอ่ามากดแต่งตัวแล้วก็เนี่ยถ่ายแบบนะครับให้ครบเนี่ยฮะอันนี้ผมว่าง่ายนะแค่นี้เราก็แบบได้ไปแล้วนะทุกคนนะโอเคอันต่อไปนะครับอันต่อไปเนี่ยปลดล็อกด้วยการร่วมสนุกในซีซั่นห้องของฉันนะอันนี้เนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าระบบเนี่ยยังไม่อัปเดตเข้ามาหรือว่ามันมีการบั๊กอะไรอย่างเงี้ยก็คือเข็มกลัดอันเนี้ยเออผมขอข้ามก่อนเลยดีกว่านะเดี๋ยวอธิบายทีหลังละกันต่อไปนะครับปลดล็อกด้วยการมีเพื่อนระดับห้าตามจำนวนนะครับก็คือ เรามีเพื่อนเลเวลห้านะครับ เออก็คือการอัพเพื่อนให้ถึงเลเวลห้านะครับทุกคนครับ ก็ตามเลเวลเลยครับ ก็ หนึ่ง คน สี่ คน สิบ คน ยี่สิบห้า คน หกสิบ คนนะครับ อันนี้ถือว่าไม่ยากแต่ว่าก็อดหลับอดนอนครับ อันเนี้ยถัดไปนะครับปลดล็อกด้วยการให้คุกกี้ตามจำนวนนะครับ อันนี้ก็คือการส่งคุกกี้นั่นเองนะครับ ก็มีตามเลเวลนะครับ เลเวลหนึ่งก็ ยี่สิบ เลเวลห้าก็ หมื่นห้าพัน คุกกี้ อันนี้ผมว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากๆเลยนะครับทุกคนครับ อ่าต่อไปนะครับปลดล็อกด้วยการเข้าเกมต่อเนื่องถึงจำนวนวันดังนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นล็อกอินนะครับ ล็อกอินเข้าเกม อันนี้ไม่ยาก ผมว่าทุกคนรู้แน่นอนนะครับ สอง วัน เจ็ด วัน สิบสี่ วัน ยี่สิบเอ็ด วัน สามสิบ วันนะครับ ก็คือล็อกอินทั่วไปนะครับ เหมือนเราล็อกอินรับของนะครับ ถัดมานะครับปลดล็อกด้วยการเก็บสะสมเข็มกลัดเลเวลห้าถึงจำนวนนะครับ ก็คือการสมมติว่าผมมีคุกกี้ตัวเนี้ยไอ้เจ้าคุกกี้ตัวเนี้ยถึงเลเวลห้านะครับ หมื่นห้าพัน คุกกี้ สมมติว่าผมถึงนะ แล้วก็ผมมีสีถึงเลเวลห้า สองร้อยเจ็ดสิบ ผมก็จะได้เจ้าตัวนี้มา มีเข็มกลัดที่มีเลเวลห้าครับ ง่ายๆเลยนะครับ เข็มกลัดตัวเนี้ยมันต้องการให้เข็มกลัดตัวอื่นเนี่ยมีเลเวลห้านะครับ ทุกคนก็ก็ตามจำนวนเหมือนเดิมตาม step นะครับ โอเคถัดไปนะครับปลดล็อกด้วยการเก็บสะสมเข็มกลัดตามฤดูกาล อันนี้เนี่ยผมมั่นใจเลยว่าระบบนี้ยังไม่มานะครับทุกคนครับ หรือว่ามันยังมีบั๊กหรือระบบยังไม่อัปเดตมา อันนี้ผมขอข้ามแล้วกันนะครับทุกคนครับ โอเค ถัดไปนะครับปลดล็อกจากการเก็บไอเทมทั้งหมดในคอลเลกชันคาร์เพเตอร์รายเดือนนะครับ อันนี้ผมก็ค่อนข้างจะ ห้าสิบ ห้าสิบ กับการเข้าใจไม่เข้าใจนะครับทุกคนครับ ก็คือที่ผมเข้าใจนะ ก็คือการเก็บอ่าก็คือการเหมาทั้งหมดของคอลเลกชันนะครับเนี่ยครับสมมติว่าผมเก็บตรงนี้ ห้า ดาวครบ แล้วก็เก็บตรงนี้ครบนะฮะผมก็จะได้อ่าเจ้าตรานั้นมานะครับ ก็คือก็คือได้ตัวนี้มานะครับอ่าถัดมานะครับปลดล็อกจากการเก็บสีนะครับ อันนี้ก็เป็นการเก็บพวกสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีปาก สีผมสีผิวอะไรต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเก็บสีนะฮะโอเค ก็ระบบก็มีประมาณนี้นะครับ ทุกคนครับที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่นะทุกคนนะและอีกหนึ่งอย่างนะครับ ถามว่าพี่พี่คือหนูเก็บมาแล้วแล้วหนูจะใช้ยังไงหนูมีแล้วคือวิธีง่ายๆเลยครับเหมือนที่ผมบอกไปว่าวิธีการทำก็คือก็คือไปที่โปรไฟล์เลยครับนี่ครับแล้วก็นี่ครับทุกคนเห็นไหมครับ มันจะมีสัญลักษณ์มาใหม่นะครับ นี่กดเข้าไปเลยนะครับ วิธีการใช้ก็คือดึงมาเลยนะครับ ระบบจะเหมือนกับสติกเกอร์เลยนะครับ นี่ครับวิธีการใช้ก็คืออย่างนี้เลย เราก็แปะๆอ่า ก็คือประมาณนี้ครับ มันยังทำให้เราปิดเลเวลเลยด้วยนะ แบบไม่มีใครเห็นเวลเราด้วยนะทุกคนนะ นี่โอเคครับทุกคนครับ ก็ระบบก็มีประมาณนี้นะครับ ที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่นะฮะเดี๋ยวต้องบอกกันว่าคลิปนี้เนี่ยผมมาอธิบายวิธีการได้มาเฉยๆนะครับ เอาแบบคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมีทำคลิปแยกนะครับ แต่ละเข็มกลัดเลยว่าทำยังไงถึงจะได้นะครับ ผมจะทำให้ดูเลยนะครับ โอเค ก็วันนี้ก็มีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ